อภิสิทธิ์นะอยู่ไม่ได้ทำไมผมไม่เชื่อ ว่าถ้ามีการปราบปรามมีคนตายแล้วที่เขาบอกว่าอภิสิทธิ์จะอยู่ไม่ได้ น่าจะกลายเป็นทรราช ผมบอกว่า นะความคิดผมเนี่ย ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ และผมเชื่อว่า มีการปราบมีการตายอภิสิทธิ์ก็ยังอยู่ได้ ทำไมผมคิดอย่างนี้ครับ นะทำไมผมคิดอย่างนี้และผมไม่ได้พูดวันนี้นะผมพูดมาก่อนด้วย ผมเถียงกับไอ้คางคกแดงหมาหลายลาง มันลุกขึ้นมาชี้หน้าผมเลยนะลุกขึ้นยืนเลยนะในที่ประชุมเนี่ย ชี้หน้าผมเลยว่าไอ้ขี้ขลาดว่างี้ มันบอกว่าไอ้ขี้ขลาดผมก็ยิ้มยิ้ม ผมบอกว่าจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมไม่ได้ว่าอะไรนะ เอาเถอะนะคุณบอกว่าผมขี้ขลาดนะคุณบอกว่าคุณกล้านะผมมันขี้ขลาดก็ไม่ว่าอะไรเพราะธรรมดาคุณก็ไม่ให้ผมร่วมด้วยอยู่แล้วผมช่วยเท่าที่ผมช่วยได้นะเพราะผมยืนยันว่ามวลชนนะคนเสื้อแดงเนี่ยเขาต้องการต่อสู้นะเพื่อเขาต้องการชัยชนะ และ ในฐานะผู้นำความรับผิดชอบของผู้นำนั้น ไม่ใช่วิธีคิดแบบไอ้คางคกแดง คิดแบบก็เรียกคิดแบบหยาบเหลือเกินคิดแบบง่ายเหลือเกินนะคิดว่าถ้า เนี่ยนะเขาใช้คำนี้นะถ้าเขาปราบหรือว่าตายนะมีการบาดเจ็บล้มตายไปสักคนเนี่ยไอ้อภิสิทธิ์ก็จะเป็นทรราชจะอยู่ไม่ได้ นะและเป็นไงวันนี้อภิสิทธิ์เป็นทรราชอยู่ไม่ได้ยังไง นี่วันนี้เรื่องนี้ที่มีคนถามผมมามากให้ผมนะได้มาพูดเรื่องนี้เนี่ย เพราะว่าอภิสิทธิ์ไปที่จุฬาก็ถูกนักศึกษานะ ถามเรื่องนี้แล้วก็มีการโต้เถียงกันจนคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยต้องออกมาพูดนะออกมาพูดออกมาให้นะครับ ออกมาให้ข้อเท็จจริง นะครับ ซึ่งใคร เข้าไปหาอ่านในเพจของคุณณัฐวุฒิก็ได้นะฮะอันนี้ คุณณัฐวุฒิ <coughs> เขาก็ เอามา เดี๋ยวนะ เนี่ย ก็คุณไปดูแล้วกันนะฮะณัฐวุฒิก็เอามาไว้นะ ผมก็ <coughs> จะหาทีไรก็หาไม่เจอแต่ว่าผมเก็บเอาไว้แล้วณัฐวุฒิเขียนไว้ละเอียด คือสรุปว่าอภิสิทธิ์เนี่ยวันนี้เนี่ยนะไม่ใช่ว่าไม่มีความผิดนะไม่ใช่ว่าไม่ฆ่าจริงฆ่าจริงทั้งนั้นแหละแต่ เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่เอาผิดอภิสิทธิ์ได้หรือเรียกว่ายังไม่ได้เอาผิดก็ว่าได้ ทีนี้เนี่ยไอ้คางคกแดงเนี่ยนะมันโต้ผมอยู่คนเดียววันนั้น วีระมานั่งเงียบนะณัฐวุฒิก็เป็นลูกคู่อยู่ตอนนั้นนะมันเป็นลูกคู่กันแล้วนี่พูดกันตรงๆเนี่ย <coughs> แล้วก็พากันโจมตีผม <coughs> ผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ผมก็ยืนหยัดในฐานะที่ผมมีเลือดเนื้อเชื้อไขในการนะก่อร่างสร้างคนเสื้อแดงขึ้นมา ผมก็ถือว่าภาระอันสำคัญก็คือการทำยังไงเราจะต้องปกป้องคุ้มครองมวลชนให้ได้มากที่สุดให้ดีที่สุด แต่ลักษณะความคิด ของไอ้คางคกแดงหมาหลายรางเนี่ย มันสะท้อนความคิดหยาบ การทำงานใหญ่นะแต่ว่าความคิดหยาบหยาบมาก หยาบเพราะอะไรหยาบเพราะว่า นะ คิดว่าเอาชีวิตของประชาชนไปแลกนะ ถ้าประชาชนนะถ้าประชาชน ถูกปราบถูกฆ่านะ ตายอภิสิทธิ์อยู่ไม่ได้นะจะกลายเป็นทรราช คิดอย่างนี้เนี่ยนะ มันเท่ากับพากันไปตายจริงๆแต่ผมไม่ใช้คำนี้นะผมไม่ใช้คำนี้เพราะเดี๋ยวจะหาว่าผมไปโจมตีเขาอะไรเขาไม่ใช่แต่วิธีคิดอย่างนี้ถ้าจะไปสู้เนี่ยนะ คิดอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าพาคนไปตายจริงๆนะคือตายฟรีๆเลยซ้ำไป และมันก็เป็นอย่างนั้น แต่เรื่องที่เกิดขึ้นคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงถูกปราบคนเสื้อแดงตายอะไรผมไม่ตำหนิมวลชนนะครับอย่าได้เข้าใจผมผิด แต่ผมพูดถึงวิธีคิดความคิดที่มันหยาบและมันง่ายของไอ้คางคกแดงหมาหลายรางที่บอกว่าถ้ามีคนตายอภิสิทธิ์อยู่ไม่ได้เป็นทรราชผมบอกว่าไม่จริง ผมนะบอกว่า มาเท่าไหร่มาแสนก็เจ็บเป็นแสนแหละเที่ยวนี้ เขาเล่นหนักแน่ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ผมนั่งเทียนนะผมอุตส่าห์ บอกให้ฟังว่าหน่วยไหนของตำรวจตอนนี้เขากำลังทำอะไรหน่วยไหนของทหารเขาประสานงานกันยังไงอะไรยังไงและที่สำคัญที่สุดเนี่ยวิธีคิดของผมเนี่ย ผมไม่ใช่อยู่ๆไปฝากความหวังลมๆแล้งๆว่าถ้ามีคนตายเอาชีวิตของมวลชนเนี่ยนะไปแลกนะเพื่อที่จะทำให้อภิสิทธิ์เป็นทรราชไปคิดง่ายเหลือเกิน นะ ไปคิดง่ายเหลือเกินผมเนี่ยโต้แย้งกับเขาจนเขาลุกมาชี้หน้าด่าผมว่าไอ้ขี้ขลาด ทีนี้ผมจะบอกท่านว่าผมคิดยังไง หนึ่งผมคิดว่าอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย เพราะว่าเจ้า เขาให้มาเป็น ซึ่งท่านก็มาถึงวันนี้ท่านก็คงจะมีข้อมูลแล้วว่าอภิสิทธิ์ได้ขึ้นมาเป็นนายกเพราะว่าวังนี่บีบ ให้นะเนวินเนี่ยนะฉีกตัวออกมาเอาสมัครพรรคพวก มารวมกับสุเทพ ไปดันนะไปดันเอาอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกนะครับ โดยให้อนุพงศ์เป็นตัวประสานงานจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร นี่คือพื้นข้อมูลนี่คือพื้นของข้อเท็จจริง ที่จะต้องเอามาวางเอาไว้ก่อนที่จะกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธี ดังนั้นอันดับแรกจะต้องวิเคราะห์นะให้ขาดว่า อภิสิทธิ์เนี่ยนะ มันมีแบ็ค หรือว่านะมันเป็นคนของใคร นะ มันเป็นคนของใครนี่ก็บอกคางคกกินกล้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่องกินกล้วยทีหลัง อภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนของวังและวังเขาให้ขึ้นมาเป็นนายก แต่วันนี้คุณกำลังไปบอกให้เขายุบสภา นะเลือกตั้งใหม่ แล้วเสร็จแล้วคุณจะใช้วิธีกดดันเขาโดยแค่เอาคนมือเปล่าและเขาก็รู้ว่าวันนี้นะจังหวัดนั้นเอาทยอยกลุ่มนี้มา 30-40 คน50 คนเลยทยอยกันมาเรื่อยว่าอยู่กี่วันกี่วันเลยหมุนเวียนกันไปเงี้ย คือในที่สุดแล้วหนึ่งคุณจะเหนื่อยล้า สองนะ มันไม่ก้าวหน้าไปถึงไหน มันจะทำให้ประชาชนส่วนหนึ่ง ที่เขาเดือดร้อน จากการชุมนุมนะเริ่มมีปัญหาทันที <coughs> สาม จากที่นะ ผมวิเคราะห์มาว่า อภิสิทธิ์นะ คือตัวแทนกษัตริย์เลย ไม่ใช่เป็นนายกเข้าไปบริหารประเทศอย่างเดียว เป็นคนที่กษัตริย์เขาส่งเข้าไปนะ เขาเป็นคนส่งเข้าไปเพื่อไปแย่งตำแหน่งนายกจากชินวัตร ซึ่งตอนนั้นนายกจากชินวัตรก็คือคุณสมชายคุณสมัครนะ พอเอาคุณสมัครลงนะโดยใช้ศาลเนี่ยนะตัดสินคุณสมัครต้องออกจากนายกเพราะไปทำกับข้าวออกทีวี คุณสมชายเข้าไปก็ยังไม่ได้บริหารประเทศนะ ก็นะไล่ล่าไล่ล้างกันจนในที่สุดก็เอาอภิสิทธิ์มาเป็นนายกนะ เอาอภิสิทธิ์มาเป็นนายกก็คือวันนี้วังเป็นเจ้าของรัฐบาล คุณกำลังจะไปให้วังเนี่ยนะ เอานะนายกเนี่ยนะออกจากรัฐบาลเนี่ย อันนี้คือโจทย์นะนี่คือสิ่งที่ต้องคิดนะดังนั้นคุณจะต้องมีอำนาจต่อรองกับวังยังไง เขาไม่คิดกันอย่างนั้นครับพอผมซักไปซักมานะตอบผมไม่ได้ ตอบผมไม่ได้ นะตอบผมไม่ได้ไม่ว่าแล้วชี้หน้าผมด่าว่าไอ้ขี้ขลาดที่ตอบผมไม่ได้ผมถามคำถามเดียวเนี่ยตอบผมไม่ได้ ผมถามว่าคุณรู้ไหมอภิสิทธิ์เนี่ยนะ เจ้าเขาส่งเข้ามามันไม่ใช่นายกธรรมดาทั่วไป เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่ผมพูดในที่ประชุมวันนั้น อภิสิทธิ์ นะมันมาเพราะเจ้าเขาให้มาเขาบีบให้เนวินเนี่ยโดยเอาเรื่องนะทุจริต เอาเรื่องทุจริตเรื่องกล้ายางมาบีบเนวินเพราะเรื่องนั้นนะถึงขั้นยึดทรัพย์กันทั้งหมดแหละนะ จนเนวินเนี่ยนะประกาศตัดเป็นตัดตายกับทักษิณ และเนวินก็ไปจับมือกับไอ้สุเทพซึ่งตอนนั้นผมยังทำรายการวิทยุอยู่ที่เมืองนนท์ผมบอกให้ระวังเอาไว้วันนี้เนี่ยปลาแดกกับสตอมันจะเอาสตอมาจิ้มปลาแดกแล้วนะไอ้พรรคนะพลังประชาชนระวังให้ดีนะปลาแดกนะปลาแดกปลาแดกก็คือทีมของเนวินมันจะมาจิ้มกับสตอสตอก็คือนะ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ นะนี่แหละ และเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังครับผมก็ถามว่าเนี่ย อภิสิทธิ์เป็นคนของใคร ถ้าคุณทำอย่างนี้คุณต้องมีอำนาจต่อรองจนวังต้องยอม